ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำผลไม้แปลกนะครับ ผลไม้ที่ว่านั้นก็คือนะครับ หมากแดงนะครับ ต้นแดงนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ไม่เคยรู้จักนะครับ สามารถที่จะ กินได้นะครับ นี่คือนะครับ ผลไม้ป่านะครับ หมากแดงนะครับ ต้นแดงนะครับ มีเฉพาะภาคอีสานนะครับ ส่วนภาคอื่นจะไม่มีนะครับ อันนี้คือเป็นต้นไม้เฉพาะพื้นที่นะครับ สามารถกินได้นะครับ คนสมัยโบราณนะครับเขาจะ นำหมากแดงนะครับ มากินนะครับ โดย ผ่านะครับ กินเม็ดข้างในนะครับ นี่คือลักษณะเหมือน ต้นกระถินนะครับ แต่มันใหญ่กว่านะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับ เป็นมันๆนะครับ รสชาติจะมีรสมัน นะครับ เหมือน ถ้าเป็นภาคใต้ก็เหมือนกับต้นอะไรครับที่เหม็นๆนะครับสตอนะครับ คล้ายๆกันแต่หมากแดงจะไม่มีกลิ่นนะครับ ส่วนประโยชน์ของหมากแดงครับก็คือ นะครับ คนอีสานนะครับเขาจะนำมาเป็นยาสมุนไพรก็คือเวลา คลอดลูกนะครับเขาจะเอาแก่นแดงนะครับ มาต้มนะครับ เพื่อขับเลือดคาวปลานะครับ อันนี้คือเป็นยาสมุนไพร นอกจากนั้นนะครับ ไม้แดงก็จะเป็น ไม้เนื้อแข็งครับ ก็จะ นำมาทำเสาบ้านนะครับ คนสมัยโบราณก็จะ นำต้นแดงนะครับ มาสร้างบ้านนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่คือประโยชน์ของต้นแดงนะครับ ทุกวันนี้ต้นไม้แดงนะครับ หายากนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นผลไม้แปลกนะครับ ซึ่งหายากทุกวันนี้นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ คนปัจจุบันเด็กสมัยใหม่นะครับ จะไม่รู้นะครับ หมากแดงสามารถกินได้นะครับ เป็นทั้ง เป็นสมุนไพรนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ สามารถที่เป็น ไม้เนื้อแข็งนะครับ สามารถนำต้นแดงนะครับ มาสร้างบ้านเป็น ไม้ที่ ราคาแพงนะครับ การปลูกนะครับก็สามารถนำเม็ดนะครับ เมล็ดของ หมากแดงนี่ไปปลูกได้นะครับ แต่ตัวนี้อันนี้ยังไม่แก่จัด ถ้ามันแก่จัดนะครับ ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนมันก็จะแตกนะครับ เม็ดข้างในก็จะเป็นสีดำ สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้โดยการ เพาะเมล็ดนะครับ ต้นแดงการขยายพันธุ์พืชก็คือจะปลูกโดยนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ ทุกวันนี้สามารถปลูกได้นะครับ สมัยก่อน เกิดเอง แต่ทุกวันนี้ถ้าอยากได้ต้นแดงมาปลูกนะครับ สามารถเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยการนำเมล็ดนะครับ ซึ่งแก่จัดก็คือจะเป็นสีจากสีเขียวก็จะเป็นสีดำนะครับ สามารถที่จะเพาะปลูกได้ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ สาระดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ฟังนะครับ ทุกท่านได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้แดงเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามช่องครูตึ๋งนะครับพาตะลุยนะครับ หวังว่าทุกคนทุกท่านคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องของครูตึ๋งพาตะลุย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ